สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องเอนดูโร จะใส่รถใช้งาน รถแข่ง รถวิ่งทริป เอาอยู่ สบายสบาย
สวัสดีครับผม ผมไม่ได้ขับ KSR มานานมาก เลยนะครับ จนผมผมทำเครื่องเสร็จตั้งแต่ตอนต้นปีหกห้านะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสามปีกว่าแล้ว ผมก็ไม่ได้ขับเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นท่อเดิม จริงๆคลิปผมถ่ายเลยนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนแต่ว่า คือรถมัน ยังไงนะ รถมันจอดนาน แต่ตอนนี้ปกติหมดแล้วนะครับ ทุกอย่าง วันนั้นถามว่ามันเป็นอะไรหนึ่งเลย ผมจำได้ว่าสมัยฝึกงานเมื่อประมาณเอ่อ ปีหก ประมาณหกหนึ่งนะครับ ตอนนั้นผมฝึกงาน ฝึกงานแล้วคราวนี้มัน เอ่อรถรถเนี่ยพอเครื่องเย็นเนี่ย มันจะปกติ มันจะเดินเบาอะไรปกติทุกอย่างนะครับ แต่อยู่ดีรถพอรถมันเริ่มร้อน รถมันเลยทำให้อาการแบบเดินเบาดับนะครับ ถ้าเราขี่แล้วเรายกคันเร่งเนี่ยแล้วก็รถมันจะดับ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  นะครับ ผมก็เลยรู้เลยว่าเป็นที่คอยแน่พ่อผมก็เลยคอยร้อยสิบไอนะครับ ใส่ให้เมื่อปีเท่าไหร่หกหนึ่งนั่นแหละแถวนั้นแหละ นะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว คืออาการแบบว่ามันเดินเบาแล้วดับเนี่ยเพราะว่าเราอะรถมันอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้ารถมันอยู่นิ่งๆปุ๊บคราวนี้ รถมันจะดับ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 เลยอาการที่ผมคิดไว้นะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมเลยคิดว่าแม่งต้องเป็นคอยแน่ๆแล้วมันก็เป็น มันก็เป็นคอยจริงๆด้วย คือไอ้คอยหัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนเนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ตั้งแต่รถคันนี้ทำมานะแล้วก็มันได้เปลี่ยนคอยครั้งแรกเนี่ยตอนปีหก เออหกประมาณหกหนึ่งอะนะตอนนั้นคือเปลี่ยนแต่คอยนะครับ แต่ปลั๊กหัวเทียนนะไม่ได้เปลี่ยนถึงคราวนี้ผมก็เลยไปซื้อมือสองมานะครับ ก็คือซื้อมือสองมามาเท่าไหร่วะประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือได้ทั้งคอยคอย ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ทั้ง ปลั๊กหัวเทียนเลย ซึ่งปลั๊กหัวเทียนเนี่ยถ้าเราซื้อแยกนะครับปลั๊กปลั๊กหัวเทียนแพงมากปลั๊กหัวเทียนเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับแพงมันเป็นปลั๊กหัวเทียนแบบยาวๆนะครับ ไม่เหมือนกับของเวฟนะครับ ของปลั๊กหัวเทียนของพวกตระกูลรถสูบตั้งเนี่ยมันจะเป็นจะเป็นปลั๊กยาวๆเลยนะครับแล้วคันนี้ก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บหายเลย ผมขี่ไปอย่างเนี้ยก็คือผมไม่ยกคันเร่งเลยพอไม่ยกคันเร่งใช่ไหมพอยกคันเร่งแบบเนี้ย รถมันก็จะดับเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทจนจนแบตหมดอ่ะพอแบตหมดแล้วคราวนี้ก็ มันมันเข็นกระตกก็ไม่ติดครับ สุดท้ายผมก็เลยว่าเป็นที่ปั๊มติ๊กหรือว่าเป็นที่ รีเลย์สตาร์ท หรือว่า หม้อแบตหรือคอยกันแน่นะครับ สุดท้ายก็ไล่ไปไล่มานะครับ เอาแบตใหม่ใส่ปุ๊บไม่หายครับ อาการเดิมเลยแบตใหม่แค่ช่วยให้แค่สตาร์ทง่ายอย่างเดียวนะครับ พอใส่แบตเก่า หายครับ ตอนนี้ปกติแล้วทุกอย่างครับแบตลูกนี้เป็นแบตเก่าของเวฟร้อยบังลมหกหกชักสามของผมนะครับ คือเอามาใช้เพราะว่าแบตลูกนี้ ใช้มาสองปีกว่าแล้วนะครับ ก็เริ่มจะไม่ไม่ค่อยดีแหละ แต่ว่ายังใช้ได้ครับ แล้วแล้วอีกอย่างนะครับ คือพวกบังลมพวกเวฟอะไรพวกนี้มันเป็นรถตระกูลที่ใช้ รถ เป็นไฟเครื่องนะครับ แต่พวกตระกูล ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเลยพวกเนี้ยมันจะใช้ ไฟแบตหมดเลยนะครับรถสมัยนี้ใช้ไฟแบตหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกสกูปปี้หรืออะไรพวกนี้สกูปปี้เนี่ยมันที่ที่ใช้พวกรีโมทพวก พี ซี เอ็กซ์ เลยเนี่ยใช้รีโมทกุญแจนะพวกนี้จะเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าหมดแล้วนะก็คือง่ายๆคือถ้าแบตอ่อนนะครับหรือว่าถ่านรีโมทหมดนี่ก็คือจบเลยครับรถจะสตาร์ทไม่ได้นะไม่ใช่สตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทไม่ได้เพราะว่ารถพวกนี้มันจะใช้ไฟแบตในการควบคุมทุกอย่างเลย นะแล้วที่ผม ดูมีมีข้อมูลมานะผมก็เดาเดาเดามั่วไปงั้นแหละเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมหรอก เดี๋ยววันนี้ผมอยาก test หน่อยเพราะผมไม่ได้ขี่นานแล้ว สามปีขี่สามหน คือรถเป็นหกสิบหกชัก หนึ่งจุดห้า นะครับลูกเดิมมันหกสิบ หกสิบสามครึ่งแล้ว นี่เราขึ้นมาแค่เบอร์สองร้อยห้าสิบไซส์สองร้อยห้าสิบนะครับ มันเป็น ลูกลูกไม่แท้แล้วนะเป็นลูกญี่ปุ่นไม่ใช่ใส่ลูกลูกแต่งนะครับเป็นเป็นลูกแท้ของ ซี บี อาร์ เลยนะเป็นหลบมันเป็นหลบวาล์วสี่วาล์ว แต่ว่าประเด็นคือรถมันไล่ท่อสูตรมาแต่ว่าช่วงนี้มันขับรถท่อดังไม่ได้นะถ้าขี่ท่อดังนี่ก็คือพร้อมโดนหิ้วเลยรถผมเนี่ยก็ไม่ต้องถามนะครับผิดทุกอย่างแน่นอนถ้าใส่ท่อดังเนี่ยก็เลยมันเสี่ยงอะไร ตำรวจไม่ได้นะครับเลยว่า เราเราอยากขี่ไงคือผมทุกวันนี้ผมขี่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เดิมๆกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ เดิมๆนะครับรถคันนี้ท่อเดิมทั้งคู่เลยแล้วผมไม่มีรถที่จะใส่ท่อเดิมได้แล้วนะนอกจาก Exciter หกร้อยเก้าสิบ นะแล้วช่วง Exciter ตอนนี้รถ Exciter ก็ขี่ไม่ได้นะครับอยู่ในช่วงการอ่าทำโครงอยู่นะครับก็พ่อเป็นคนทำนะแล้วไม่ต้องถามนะว่า ทำไมผมไม่ให้คนนู้นคนนี้คนนี้ทำนะครับพ่อผมบอกพ่อผมรับจบเองนะครับ แค่นั้นตามนั้นน่ะนะ เนี่ยตำนานไมล์เพี้ยนโอ้ยไม่ดูไม่ได้เลยไฟมันแดดมันแรงเกินตอนนี้ไมล์ร้อย ร้อยสี่สิบกว่า ตำนานไมล์เพี้ยนกลับมาแล้วจ้า ไอ้ที่ดังเนี่ยไม่ใช่ท่อนะ เรือน เรือนดูสด เรือนนี้เป็นเรือนสามสามนะครับเดิมเดิมคว้านสามสามเพราะว่าเรือนเดิมเนี่ยของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันสามสิบนะครับ เราคว้านใช้สามสามโดยอาจารย์หนึ่งจูเนอร์ นะครับเป็นคนให้ผมมาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ผมก็ไม่กล้ากล้าแช่มากนะครับ จริงถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากไปให้ พี เอ็กซ์ นะครับเดินเดินคอท่อให้มันใหญ่กว่าเดิมหน่อยเพราะว่าคอท่อท่อนหน้าเนี่ยตอนที่พ่อพ่อผมทำให้เมื่อประมาณเอ่อ น่าจะประมาณเจ็ด เจ็ดปีที่แล้วนะครับเป็น เป็นคอท่อหน้าเนี่ยจะเป็นของโซนิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเพราะว่าคอท่อหน้าโซนิกกับ ซี บี อาร์ เนี่ยมันองศาเดียวกันนะพ่อผมก็เอาท่อเดิมของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาตัดต่อใหม่ ตัดต่อใหม่แล้วก็ใส่ สมัยนั้นนะครับแล้วก็ท่อเนี่ย ทิ้งร้างไว้เลยนะครับมาประมาณ น่าจะหกเจ็ดปีนะครับคือตั้งแต่ทำวันสามร้อยเนี่ยท่อนี้ผมไม่ได้ใส่เลยนะครับมันนานมาก พอจังหวะนี้มีโอกาสได้ใส่ก็เลยอยากจะใส่นะ นะอันหน่อย โอ้โหหน้าไมล์ร้อยหกสิบแล้ว บ้าไปแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ขี่นานมากรถมันไม่ชินเลยรถรถมันเล็กมากรถมันรถมันคันนิดเดียวอ่ะเพราะว่ารถรถผมตอนนี้ก็ซ้อนสองไม่ได้นะเพราะว่าผมเอาไอ้พักเท้าหลังเนี่ยพักเท้าคนซ้อนเนี่ยขายไปแล้วนะเพราะว่า มันมันนั่งลำบากครับถ้าเป็นสมัยนั้นอ่ะตอนนั้นผมเออผมผมยังตัวเล็กอยู่อ่ะถ้าตอนนี้ตัวเล็กอยู่มันก็ขี่มันก็นั่งได้สบายตอนนี้รู้สึกว่านั่งคนเดียวก็จะไม่พอแล้วตอนนี้ตูดผมนะครับอยู่ถึงเบาะหลังแล้ว มันมันไม่ได้แล้วนะครับ รถนี้เอาไว้มันเป็นรถไว้ขี่คนเดียวดีกว่านะครับ เพื่อนๆก็ดูทางเอาเองนะ จี พี เอส ไม่มีให้นะ อ่าเมื่อกี้ร้อยหกสิบห้าหน้าไมค์ ไมค์โคตรเพี้ยนเลย โอ้ย รถมันสั่นคันมือมากเลย โอ้หน้าไมล์ร้อยแปดสิบกว่าแม่งบ้าไปแล้ว รถคันนี้อ่าถ้ายังบิดไม่หมดอ่ะยังไงหน้าไมล์ก็ต้องร้อยเก้าเก้าก่อนนะครับแต่ว่าหน้าไมล์มันตันร้อยเก้าเก้าจริงแต่ว่ารอบเครื่องคือมันยังเหลือเหลือเยอะเลยก่อนหน้านี้อ่ะสเตอร์เคยใส่สิบหกสามสิบนะครับสิบหกสามสิบเนี่ยมันต้องหมอบ มันต้องหมอบเยอะนะครับเพราะว่าถ้าผมขี่เองเนี่ยไม่ไหวครับมันมันห้อยเนี่ยผมก็เลยขึ้นหลังเป็นสามสิบสองนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยสเปคอ่ามันโซ่สเตอร์เนี่ยไม่ใช้ของ Honda เลยนะครับแต่โซ่สเตอร์แต่ว่าสเตอร์หน้าต้องใช้เป็นของตระกูลพวกอ่าโซนิกนะครับโซนิกเด็ด ซี บี อาร์ อะไรพวกนี้นะมันจะเป็นแกนสเตอร์หน้าใหญ่แต่ว่าสเตอร์หลังเนี่ยเราสามารถใช้เป็นของ Honda ได้ครอบคลุมหมดเลยนะครับดุมหลังเนี่ยผมใช้เป็นของอ่าตระกูลเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือว่าเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเก่านะครับตรงนี้ก็จะครอบคลุมสเตอร์หมดเลยนะครับเพราะว่าผมใช้เป็นล้อ เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็แปลงเป็นทั้งล้อทั้งดุมสเตอร์อะไรเนี่ยก็คือใช้เป็นของ Honda หมดเลยนะครับคราวนี้เราหาโซ่สเตอร์นะครับง่ายเลยไม่ไม่ไม่ใช่โซ่หรอกต้องเป็นสเตอร์นะครับ แต่รู้สึกว่าหกสิบหกชัก หนึ่งจุดห้า เนี่ยต้องมาใส่ท่อเดิมเนี่ยมัน มันมันมันอั้นมากเลยครับไอ้อั้นไอ้อั้นมันอั้นอยู่แล้วแหละ แต่ดีนะที่ว่า ขนาดลูกมันไม่ได้เพิ่มไปมากกว่าเดิมเยอะนะเส้นถ้าไปหก หกเจ็ดหกแปดแล้วเนี่ยใส่ท่อเดิมแล้วมีชักด้วยไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็คือมันแค่อ่าสเปคไอ้พวกหกหกชัก หนึ่งจุดห้า เนี่ยหรือหรือเราจะเป็นรถสเปคเดิมนะครับเราสามารถใช้ท่อร่วมกันได้เลยนะแต่ว่า ผมก็อยากเดินคอใหม่อยู่นะครับเพราะพี่เอ็กบอกว่าคอของ ซี บี อาร์ เนี่ยมันมันมันเล็กมากนะครับเราขยายคอให้มันใหญ่ขึ้นดีกว่านะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราไปไปให้พี่เอ็กทำท่อกันดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ออกมา test รถเพราะผมไม่ได้ลงคลิป KSR เลยนานนานมากๆแล้ว ถ้าขับรถอะไรกันเนี่ย เนี่ยรถไม่มีกระจกก็จะขับลำบากหน่อยเพื่อนๆไปหากระจกมาใส่ดีกว่านะครับ มาเกียร์ห้าดูเกียร์ห้าหน้าไม่ร้อยร้อยหกแล้ว เข้าหก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี่ประมาณร้อยยี่สิบ G ได้ครับร้อยยี่สิบกว่า G ถ้าหน้าไมล์ได้ร้อยหกสิบกว่าเนี่ยก็คือ G จะอยู่ประมาณร้อยยี่แล้ว คันนี้ถ้าหน้าไมล์ร้อยสามสิบ G ประมาณหนึ่งร้อยนะครับผมลอง test ไปแล้วรถอะไมล์มันน่าจะเพี้ยนไปประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคร่าวๆนะ เราทำทุกอย่างทั้งเรือนทั้งหัวฉีดทั้งกล่อง ทั้งลูกทั้งชักแต่มาใส่ท่อเดิมโอ้ อะไรกันเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่าเราเรา เราผมไม่อยากมีปัญหาเดี๋ยวผมโดนแล้วมันเดี๋ยวมันเรื่องใหญ่ไง แล้วว่าเราขับอย่างเงี้ยสบายใจดีกว่าแต่ถ้าเป็น Exciter เนี่ย Exciter ผมใส่ท่อเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าขนาดใส่ท่อเดิมไม่ผ่ามันยังดังอ่ะอันนี้ไม่ใช่ดังมาจากท่อนะครับมันดังมาจากเครื่องยนต์ที่ลูกใหญ่มาก นะครับลูกมันร้อยสองมิลอ่ะชักแปดสิบสี่ครึ่งอ่ะ มันเป็นรถที่ลูกใหญ่ชักยาวก็กลายเป็นรถ torque นะครับรอบเครื่องน้อยรอบเครื่องมันแปดเก้าพันเองแปดเก้าพันก็หมดแล้วนะครับแล้วก็ผมไม่อยาก remap ด้วย ผมไม่อยากปลดรอบนะไว้แค่นั้นอ่ะดีแล้วถ้ารถมันเสร็จอ่ะนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมไปหาโอกาสทำนะครับนัดนัดพี่เอ็กซ์ทำท่อดีกว่า นะเพราะว่ามันมันไม่ไหวจริงๆนะครับกับคอคอท่อเดิมของตระกูลโซนิกร้อยร้อยยี่สิบห้ากับ ซี บี อาร์ ร้อยสิบคอท่อท่อนหน้าที่เป็นเหล็กอ่ะมันมันเล็กมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับผม
You know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon.